ครับสวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ผมมาสกรีนเสื้อนะครับ ตามสั่งนะครับที่พี่ๆพ่อๆแม่ๆน้องๆนะครับได้สั่งเสื้อมานะครับผม วันนี้อยู่ที่ร้านร้านอะไรครับเนี่ย จอมพระสกรีนนะครับผม อยู่ที่ร้านจอมพระสกรีนนะครับตอนนี้กำลัง สกรีนเสื้อของสุพรรษานะครับที่ แฟนคลับสั่งมานะครับผม ตอนนี้กำลังจะลงมือนะครับ ครับผมไลฟ์สดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เราก็จะทยอยส่งให้นะครับ เสื้อนะครับ สั่งจองเสื้อนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างโรงช้างให้กับพลายงามนะครับผม หลายท่านก็จองมาเยอะนะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับผม ท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็จะทยอยส่งให้นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสื้อออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับมา สกรีนเสื้อนะครับมีมีทุกสีนะครับทุกไซส์ที่สั่งมานะครับผม อ่า อยู่ที่ร้านเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ นี่ครับผม อันนี้เป็น สีชมพูนะครับ ได้ครับผม คุณแม่นโนรัมนะครับ คุณแม่นโนรัมก็สั่งเสื้อพ่อใหญ่นะฮะก็จะได้ตามสั่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นสีชมพูนะครับผม จะลงรูปของ สุพรรษากับน้องฟิล์มนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างถ้าถ้าเสร็จแล้วก็จะให้ชมนะครับว่า เสื้อออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณหนุ่มหน้ามน คนเมืองละปูนครับผม เสื้อมีทุกไซส์ทุกเบอร์นะครับผมทุกสีนะครับ ที่ เอฟ ซี สั่งมานะครับผมเราก็จัดส่งไปให้นะครับก็มี วัตถุมงคลนะครับตะกรุด ก็มีหลายท่านเลยนะครับ สั่งจองมานะครับน้องฟิล์มก็ทยอย อ่าส่งให้นะครับผม ตามที่อยู่นะครับที่ส่งมาครับ เราใช้รูปนี้นะครับสุพรรณษากับน้องฟิล์มนะครับผม เดี๋ยวถ้า มีตัวอย่างเสร็จจะให้ชมนะครับตอนนี้กำลังเริ่มงาน เรามาดูวิธีการนะครับผมอันนี้ก็เป็นบล็อกนะครับ บล็อกเสื้อพ่อใหญ่ SRITHAPTHAIนะครับ อ่าสวยๆครับผม สวยงามมาก นี่แม่บ้านก็มาครับวันนี้เรามา วันนี้ไม่มีคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจัดให้เลยนะครับ วันนี้สุพรรณษา ไม่มีคลิปให้ชมนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับจัดให้ชมแต่เช้าเลยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับผมเพราะว่า เราคงกลับไปถึงบ้านง่ายครับ อันนี้พลายงามครับ เสื้อ ตัวละสามร้อยนะครับผมพร้อมส่งนะครับ ก็มีอยู่หลายท่านเลยนะครับที่สั่งมานะครับผม เราก็ทยอยนะครับทยอย พอไหมไม่ไลฟ์ขายอีกเหรอคะอ๋อไลฟ์ครับผมแต่ว่ามันเสื้อมันยังไม่พร้อมนะฮะ เดี๋ยวพร้อมทุกอย่างวันไหนจะไลฟ์อีกทีนะครับผม ก็จะไลฟ์ไปเป็นช่วง ช่วงระยะระยะนะครับเพราะว่า ของมันยังไม่ครบนะครับผมจะไลฟ์ เรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น วัตถุมงคลนะครับผมก็ยังมีนะครับ คะแนนนะครับก็ สร้างโรงช้างให้กับพลายงามนะฮะสร้างโรงช้างกับพลายงาม ซึ่งตัวนี้ก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกๆเสียงทุกๆสายทุกๆกำลังใจนะครับที่ อุดหนุนนะครับอุดหนุนเสื้อ อ่าเสื้อช้างนะครับผม ครอบครัว Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็คนละตัวสองตัวบางท่านก็ห้าหกตัวก็มีครับผม ก็แล้วแต่นะครับ สั่งมาได้เลย ครับอันนี้ของสุพรรณษาเดี๋ยวสกรีนใส่เสื้อไปแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้ชมกันก่อนนะครับผม เราใช้ภาพนี้นะครับ เราใช้ภาพนี้ก็คือ เป็นความน่ารักของ พี่สาวกับน้องสาวนะครับเขากอดกันนะครับชำเลืองหน้ากันด้วยนะครับผม เพราะว่า เขาเป็น คู่หูกันนะครับ ก็จะใช้รูปนี้เลยครับผม อันนี้ก็เสื้อสุพรรษานะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่น้องฟิล์มถ่าย ตอนที่ ช่างภาพระดับโลกนะครับตอนที่มีงานช่วงนั้นนะครับถ่ายน้องไว้นะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงไลฟ์สด ผมจะไลฟ์ให้ชมอีกนะครับว่า ใครจะสั่งจองอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอยู่เลยครับผม อ่าน่าจะได้แล้วมั้งตัวหนึ่ง ยังบอก <laughs> ครับผม อ๋อครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวรับชมกันนะครับคลิปของพลายงามครับผม ครับก็จะลงคลิปให้ชมกันบ่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ฉุกละหุกมากเลยนะครับเมื่อเช้าก็ไปงานบวชที่บ้าน อ่าน้องชายของคุณพ่อนะครับของคุณพ่อผมนะครับเขาก็บวชนะครับผม แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะครับเพราะว่า เขาไม่ให้ลงคลิปนะครับบวชบวชแบบเงียบๆนะครับผมน้องชายพ่อ ก็ไปที่บ้านไปที่บ้านมาก็มาที่ร้านเนี่ยครับมาสั่งเสื้อแล้วก็สกรีน นะครับผมวันนี้เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้เรารอชมคลิปกันได้ พรุ่งนี้จะถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับรัวๆนะครับผม วันนี้ เพราะว่า คนถ่ายก็อยู่นี่นะครับ นักแสดงก็อยู่บ้าน <laughs> ไม่มีเวลาเลย ช่วงนี้นะครับผม นี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ วัตถุมงคลก็มีคนสั่งจองมานะครับผม ก็ทยอยส่งให้แล้วนะครับช่วงนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้า ไอ ดี ไลน์ แล้วก็น้องฟิล์มเขารอตอบอยู่ที่บ้านนะครับผม น้องฟิล์มเขารอตอบอยู่นะครับ อ่านี่ครับช่าง ผู้เชี่ยวชาญ จะย้ายร้านไปอยู่ที่หมู่บ้านช้างใช่ไหมครับ ครับก็ท่านใดสนใจสั่งเสื้อก็ติดต่อได้นะครับนี่ ทำเสื้อสวยมากเลยนะครับเสื้อที่มีรูปพลายงามกับพลาย SRITHAPTHAI นะครับ ก็ช่างคนนี้แหละครับพลายสักใบก็คนคนนี้เลยครับผมเนี่ยร้านเขาครับอยู่นี่ครับผม อ๋อ ได้ครับคุณรัฐครับผมพลายงามเดี๋ยวผมจัดให้นะครับยักษ์น้อย ขนาดวันนี้นะครับพาพลายงามออกเดินนะครับ แต่ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะฮะ ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปรับชมช่องกวยเจียงได้เลยนะครับผม ก็เครือข่ายเดียวกันนะครับ เข้าไปรับชมช่องกวยเจียงได้นะครับพลายงาม พลายงามสิริมงคล ยักษ์น้อยนะครับ เดินเดินไปด้วยกันนะครับเข้าไปรับชมคลิปของช่องกวยเจียงได้เลยนะครับผม
โอ้ยยังมาลองว่า ภาษามั้ยโอเค
ฮะ ก็แล้วแต่เลยครับ ตามสบาย ครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ คุณพีรศักดิ์นะครับ เข้า ไอ ดี ไลน์เลยนะครับผม น้องฟิล์มเขาตอบ ตลอดนะครับไลน์ คะแนนก็ที่กล่าวไว้นะครับ ก็จะไปสร้างโรงช้างให้กับพลายงามนะครับผม
ตัวไหนเจ้า เจ้าลูกนี้แต่ลูกนี้ขา
อะไรนะ
อันนี้ครับลูก
ซื้อให้เจ้าของแมน
อ๋อของคุณแม่นเหรอ
ใช่
จะเอาอันนี้ไหมครับหรือว่า
เอาอันนี้ก็ได้ครับผม เอานี่แหละ
อันนี้กี่กี่ตัว
อะตัวเดียวครับผม
ตัวเดียวค่ะ สีอะไรเจ้า
เขาเอาสีดำเบอร์ L เด้อ
สีดำตัว L
ใช่ เราจัดให้ตาม
เอาเลยไหมหรือ หรือเราเขียนไว้ตรงนี้ไหม
ตามสั่งเลยนะครับผมลูกค้าที่สั่งมาแฟนคลับที่สั่งมานะครับผม
เราเขียนไว้ตรงนี้ไหม เราต้องเขียนไว้ในนี้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
จัดให้ตามสั่งเลยนะครับ ทุก
ไซส์ M เบอร์ L
ไซส์ไหนไซส์ไหนก็จัดให้เลยนะครับผมตอนนี้ ครับ
สีดำ L
สวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆครั้งนะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะครับผม วันนี้อยู่ที่ร้านนะครับผม
สี่
พ่อใหญ่ก็
สีดำ
โอ้ตัวเท่าไหร่คะ ตัวละสามร้อยนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับตัวละสามร้อยนะครับผม พร้อมส่งเลยนะครับแจ้งไซส์แจ้ง สีมากับทางไลน์เลยนะครับผม เข้าไป ไอ ดี ไลน์เลยนะครับ
แล้วลองดูกันอยากได้
พ่อใหญ่ก็ตกมันออกเยอะเลยนะครับเมื่อคืน เอาแบตไปส่องดูนะครับจวบคางเลยครับผม ก็ดีใจนะครับที่เขาตกมันออกเยอะนะครับเขาจะได้
ดีใจใช่ไหม
โล่งนะครับผมเพราะว่า เขาตกมันไม่ออกมาหลายวันนะครับ
ดีใจใช่ไหมคุณพ่อ
ดีใจครับเพราะว่าช้างตกมันออกถือว่าสมองเขาปลอดโปร่งนะครับ อ่าเพราะว่าระยะเวลา สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยตกมันไม่ออกนะครับผมมีอาการอั้นนะครับตอนนี้ตกมันออกแล้วก็ สบายใจนะครับผม อ่าขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม พ่อใหญ่ปกติแล้วถ้าช่วงก๊อกที่สามนี่ก็ จะมีไล่ควานบ้างอะไรบ้างนะครับ <laughs> ธรรมชาตินะครับผมถ้าช่วงก๊อกที่สามนี้ก็มีแต่แม่บ้านของเราเนี่ยแหละครับอ่ะ ท่านผู้ชมดูอยู่ครับอ่ะ ครับก๊อกสามนี่ต้องให้แม่บ้านเข้าเลยนะครับผม พ่อไม้นี่เข้าไม่ได้เลยครับ ขอบคุณครับคนสร้างฝันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนเสื้อ ครอบครัว Family SRITHAPTHAI ของเรานะครับ และช่วยอุดหนุน
เป็นได้
วัตถุมงคลนะครับผม โอ้ได้ครับยินดีครับผมสั่งเพิ่มได้ครับไซส์ไหนต้องการบอกมาเลยได้เลยครับผม อ่า
นี่เรื่องนี่ไอติมเนี่ยเอาลูกกินไอติม
สั่งเพิ่มได้เลยครับอยากได้แหวนเท่าไหร่ครับแหวนนะครับผม แหวนเนี่ย วงละสามร้อยนะครับ วงละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้แหวนขนหางช้างนะครับเป็นขนหางช้างของครอบครัวเราเองนะครับผม ซึ่งเป็นขนหางที่จะมารวมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของพ่อใหญ่หรือสิริมงคลนะครับหรือช้างแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับผม ไปทักในไลน์ครับผมพอไหมครับผม ได้ครับ ท่านใดที่สั่งแหวนนี้โอ้จากสิงคโปร์ครับผมยินดีนะครับ สั่งท่านใดที่สั่งแหวนก็เอา
ตอนนี้นะ
ใช้เชือกนะครับวัดนิ้วแล้วก็ วัดใส่ใบบรรทัดมาเลยครับผมบอกขนาดมาเลยครับว่ากี่เซนนะครับเราก็จะได้วัด อ่าแหวนให้ ให้ถูกต้องนะครับผมเพื่อที่จะใส่ได้พอดีนะครับผม จะได้ไม่พลาดนะครับ อ่า อ่าตัวอย่างดูได้หรือยังครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเสื้อกันหน่อย
อีกอีกอีกห้านาที
โอ้อีกห้านาทีอ๋อ
ความร้อนมันยังไม่ถึง
ความร้อนยังไม่ได้
อ๋อชมไปเรื่อยครับผมวันนี้คุยกันครับมีอะไร ถามได้ครับผมตะกรุดสามารถป้องกันอะไรครับอ๋อตะกรุดเหรอครับผม อ่าตะกรุดตามความเชื่อของ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับบอกว่าเป็นมวลสารของช้างนี่ก็ จะป้องกันขุนไสยนะครับป้องกันอาถรรพ์ อ่าเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับค้าขายนะครับผม เป็นของสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับเรามีติดตัวไว้ก็ดีนักแลนะครับผม เป็นเครื่องรางที่เป็นมงคลมากนะครับสำหรับวัตถุมงคลของช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนหางช้างหรือว่างาช้างนะครับก็ดีทุกอย่างครับผม รกช้างนะครับ ตะกรุดของพ่อใหญ่นี้ก็มีหลายท่านนะครับสงสัยนะครับก็ถามกันมานะครับถึงพุทธคุณ และถามกันมาว่าในหลอดแก้วนี่มีอะไรบ้างนะครับก็ฟัง จากปากเลยนะครับผม ตะกรุดของพ่อใหญ่นะครับก็มีขนหางของพ่อใหญ่โดยตรงเลยนะครับผม อันนี้เราพูดตรงนี้เลยนะครับมีขนหางของพ่อใหญ่โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ ขนหางช้าง หลายๆเชือกของครอบครัวของเรานะครับเราก็จะเก็บมา รวมๆกันนะครับในหลอดแก้วก็จะมีขนหางช้างมี เล็บของพ่อใหญ่นะครับที่ตัดไว้นะครับเล็บของพ่อใหญ่นะครับผม แล้วก็มี ผงงาช้างนะครับ มี รกช้างผงงาช้าง เล็บช้างขนหางช้างแผ่นทองแดงกับแผ่นทองเหลืองนะครับผม
นี่มันจะกว้างยี่สิบห้าเซน
อ่า ขอ ไอ ดี ไลน์ครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ครับเดี๋ยวจะตรึงไว้ให้นะครับผมแต่ว่าเข้าไปที่เบอร์โทรเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ครับผม ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ครับ ก็ เข้าไปค้นหาในเบอร์โทรก็ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับผม ไลน์ของผมก็จะขึ้นว่าพ่อใหญ่หัวใจศิลป์นะครับ อ่าท่านผู้ชม ถามมาได้เลยนะครับผม สงสัยอะไรถามอะไรได้นะครับ พรุ่งนี้ก็ จะดำเนินการในเรื่อง เกลี่ยนะครับเกลี่ยพื้นที่สร้างโรงช้างนะครับผมพรุ่งนี้ก็ติดต่อช่างแล้วนะครับ ติดต่อช่างให้มาโซเวนะครับมาดู พื้นที่ที่เราจะก่อสร้างโรงช้างให้กับพลายงามนะครับ เราก็จะดำเนินการให้เร่ง ด่วนที่สุดนะครับผมให้เขาได้อยู่โรงใหม่นะครับเพราะว่าฝนก็มาแล้วนะครับช่วงนี้ฝนตก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนทุกท่านนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โรคภัยไข้เจ็บก็ระบาดกันนะครับผม ตามความเชื่อโบราณโบราณเขาก็ว่ามีวัตถุมงคล ช้าง ช้างเป็นของซุ่มเย็นนะครับเป็นของซุ่มเย็นสัตว์ใหญ่สัตว์โตช่วงนี้ก็ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับมีวัตถุมงคลช้างติดตัวไว้ก็จะดีนักแลนะครับ สิ่งไหนที่เราศรัทธา สิ่งไหนที่ว่าดีมันก็ดีแหละครับผม อ่าศรัทธาอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ คิดดีทำดีครับใจมันดีอะไรก็ดีทุกอย่างครับผม อ่าเราก็ มีวัตถุมงคลนะครับให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้บูชากันนะครับผม ท่านก็บูชาวัตถุมงคลไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ก็ได้ ถือว่าได้ทำบุญนะครับถือว่าได้ทำบุญกับช้างใหญ่นะครับเพราะว่า คะแนนที่ทุกท่านบูชามานะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับสั่งจองเสื้อหรือวัตถุมงคลนะครับ คะแนนส่วนตรงนี้ไม่ได้ไปไหนครับเราก็ ไปสร้างโรงช้างให้กับช้างนะครับผมซึ่งให้เขาได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ อ่าท่านท่านทุกท่านก็จะได้อานิสงส์นะครับผม อานิสงส์ ผลบุญนะครับอานิสงส์คือว่าสัตว์ใหญ่นะครับเขาเป็นช้างเขาเป็น สัตว์ที่มีบารมีนะครับมีบุญบารมีนะครับผม อ่าเราได้สร้างอะไรดีๆให้เขาเขาก็อยู่สบายครับช้างอยู่สบายเราก็ อยู่สบายครับถ่ายคลิปให้ชมกันครับผม ช้างเขาอยู่สบายเขาเราก็ตั้งใจทำคลิปให้รับชมกันนะครับ อ่า ไม่ใช่ว่าช้างเชือก อื่นๆอยู่สบายอีกเชือกหนึ่ง มาใหม่ไม่มีความเป็นอยู่ที่ดีเราก็ เหมือนกับเราจะลำเอียงนะครับผม เราก็สิ่งไหนที่เราทำได้เราก็จะทำให้เขานะครับ อ่าเราก็จะทำให้เขา ได้อยู่ดีกันทุกเชือกนะครับผม เพราะว่า ช้างเขาไม่รู้ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้างครับเขามาอยู่กับเราเราก็อยากให้เขาได้อยู่ที่ที่ดีๆนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่าน ช่วยอุดหนุนมา ก็เป็นอานิสงส์บุญผลาครับ อ๋อมาแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเสื้อกัน
เดี๋ยวไม่ออกมาข้างนอกก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับคุณบักยาวครับผมอ่า เอาหันมาครับ อันนี้เป็นเสื้อของ สุพรรษานะฮะนี่ ชอบสีไหนก็สั่งมาได้เลยนะครับ สาธุครับผม คำอวยพรอวยชัยที่ทุกท่านให้มาผมก็ ดีใจครับเราก็จะเลี้ยงช้างดูแลช้างให้ดีที่สุดนะครับผม เขาอยู่ดีกินดีเราก็มีความสุขแล้วครับ ถึงไม่มีอะไรมากมายเราก็ได้ดูแลเขานะครับเพราะว่าเขาเป็น ช้างเป็นสัตว์ที่ มีบุญบารมีนะครับเป็นสัตว์คู่บ้านคชสารคู่แผ่นดินนะครับเราก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดที่สุดครับผม ถ้าเราดูแลเขาให้ดีที่สุด เขาก็รักเราเหมือนกันครับ เอฟ ซี รักเขาเขาก็รัก เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี รอ รอชมคลิปของเขาเขาก็ ทำคลิปให้ดีที่สุดครับผม อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่มีด้านหลังนะครับอันนี้ ครับ ก็คือว่าเรา เราเน้น ช้างกับ ควานเลยนะครับเพราะว่า ช้างกับควานนี้เขาสร้างรอยยิ้มให้ทุกท่านนะครับผม เราก็เน้น ช้างกับควานเลยนะครับสุพรรณษากับฟิล์มนะครับ ก็ จะเขียนไว้ว่า ฟิล์ม and สุพรรณษานะครับผม เป็นภาพที่น่ารักมากครับเพราะว่าเขาชำเลืองมองแล้วกอดกันด้วย แล้วภาพนี้นะครับเป็นภาพช่าง ช่างถ่ายภาพระดับโลกนะครับที่มาในวันนั้นนะครับเก็บภาพให้น้องฟิล์มด้วยนะครับผม ก็เผยแพร่ไปเยอะเลยนะครับภาพภาพนี้นะครับผม อ่า ครับอ่าก็สมควรแก่เวลานะครับวันนี้ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับทุกท่านที่อุดหนุนเรามานะครับ เราก็จะเร่งด่วนทำโรงช้างให้เขานะครับ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วครับผม จะมืดแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน สมปรสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับที่ทุกท่าน ช่วยเหลือครอบครัว Family SRITHAPTHAI นะครับอุดหนุนเสื้อบูชาวัตถุมงคลกันมานะครับและ ชมคลิปให้ทุกๆวันนะครับคอมเมนต์ในทุกๆคลิปนะครับผม ผมก็ขออวยพรอวยชัยนะครับ บุญบารมีช้างทุกเชือกปกปักรักษาทุกท่านนะครับผม ที่ทุกท่านศรัทธาเขานะครับขอให้ บารมีช้างพระครูประกรรมคุ้มครองทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะครับ และวันนี้ ก็ขอให้ ถึงจะไม่ร่ำรวยอะไรครับ ขออย่างเดียวครับอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอครับทุกท่านครับผม ขอให้อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผม อ่ามีอยู่มีกิน พอเพียงก็พอแล้วครับโอเคนะครับผมวันนี้ ก็ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ